เย่ ฉันชนะอีกแล้ว เท่านี้ฉันก็ชนะ14รวดแล้ว เธอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะ โอ๊ะ โกรธงั้นเหรอ ทำไมล่ะ ก็ฉันพูดจริงนี่นา อะ แต่ว่า ฉันดีใจที่เธอมาเล่นกับฉันนะ กำลังเบื่อที่ต้องอยู่ห้องคนเดียวนะสิ งั้นเอางี้ เดี๋ยวฉันจะสอนให้เธอเล่นเก่งขึ้นเอง ต้องจับ controller ให้ถูกซะก่อน จะทำให้เคลื่อนไหวง่ายขึ้น แล้วใช้ skill พิเศษได้ด้วยนะ อะ ไม่ใช่แบบนั้น แบบนี้ต่างหาก ดูที่มือให้ดีๆสิ ทำแบบนี้ นี่ ดูอยู่หรือเปล่า หืม หน้าเธอแดงอยู่นะ ชะ ฉันไม่ได้อายอยู่สักหน่อยยายบ้า หา อย่าออกไปข้างนอกเนี่ยนะ ตอนนี้น่ะอย่าเพิ่งเลย ฉันหมายถึง อยากจะอยู่กับเธอในห้องนี้ต่ออีกหน่อย คงจะเข้าใจสินะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ